สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปสอนภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์กศนใน อี พี ที่ แปด ค่ะ กับดิฉันนางสาว ภาวินีคำคลี่ ครูผู้สอนคนพิการ กศนอำเภอนากลางอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เพื่อให้เป็นการเท่าทันกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เราจะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มีคำว่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Corona disease Corona disease โรคไวรัสโคโรนา Wear a face mask Wear a face mask สวมใส่หน้ากากอนามัย Put on a mask Put on a mask สวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าบริเวณนี้ Hand sanitizer Hand sanitizer Please use hand sanitizer to reduce bacteria on your hand. Please use hand sanitizer to reduce bacteria on your hand. กรุณาใช้เจลล้างมือเพื่อยับยั้งแบคทีเรียในมือของคุณ Please clean your hand with soap and water. กรุณาใช้สบู่และน้ำสะอาดเพื่อล้างมือ To be in your self quarantine fourteen days. To be in your self quarantine for fourteen days. เฝ้าระวังตนเองใน สิบสี่ วัน Pandemic Pandemic การแพร่ระบาดระดับโลก The corona pandemic has kept going. การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า โควิด สิบเก้า หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้กันนะคะ และขอให้ทุกคนเฝ้าระวังตนเอง ล้างมือให้สะอาดและสวมใส่แมสกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่เป็นการพลาดความรู้ดีๆ จากพวกเราชาวกศนนากลางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย